สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจอีซูซุป้ายแดงเซลเล็กทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเล็กนะคะ ช่วงยามเย็นอ่ามารีวิววันนี้ต้องมีรถมาให้ดูด้วยนะคะ ด้านหลังเล็กเลยพรุ่งนี้เล็กจะส่งมอบแล้วนะคะ ด้านหลังนี้จะเป็นรถเดิมๆนะคะ ลูกค้าไปไว้ใช้งานจะเป็น สี่ ประตูยกสูง หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูเดิมๆกันว่าจริงๆเดิมๆรถคันนี้ก็หล่อนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย รีวิวสั้นๆเนาะเร็วๆได้ใจความนะคะ มาดูในส่วนของกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าตัว Z เป็นโครเมียมแล้วนะคะ หลายๆคนก็ทราบแล้วเนาะแล้วก็ในส่วนของ โคมไฟนะคะ เป็นโปรเจคเตอร์อ่าไฟหน้าเป็น แอล อี ดี แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daylight นะคะ แล้วก็นี่เลยด้านล่างจะเป็นไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี แล้วด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่คู่กันเลยนะคะอ่ะด้านข้างมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กล้ออัลลอยที่มาจากโรงงานก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะคะครีบปูก้ามปูเขาเรียกอย่างนี้เนาะก็จะเป็นสีเงินแบบนี้ขอบ สิบแปด รัดด้วยยาง สองหกห้า นั่นเองนะคะยาง Bridgestone ด้วยเนี่ยจริงๆมาจากโรงงานแล้วก็หล่อแล้วพูดถึงอะเนาะโอเคค่ะ มาดูด้านข้างกันอ่าติดฟิล์มกันสาดติดให้เรียบร้อยนะคะ มือจับเป็นโครเมียม เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันค่ะ อ่ะด้านในในส่วนของตัว Z นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยเป็นเบาะคูลแม็กด้วยที่มาจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ เป็นอ่าแล้วแอร์ก็จะเป็นมือหมุนอยู่นะคะ รุ่นนี้เนาะมาพร้อมกับเกียร์หก สปีดออโต้นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ด้านซ้ายเป็น multifunction นะคะ และด้านขวาเป็น cruise control ก็คือควบคุมความเร็วนั่นเองไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ รุ่นนี้มี แอร์มาเพิ่มเติมให้นะคะ ในส่วนของตัว Z อ่าคนหลังก็จะไม่ร้อนแล้วนะคะ แล้วมาพร้อมกับ ที่ชาร์จแบต ยู เอส บี นะคะ ไปค่ะ ไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่ตัวไฟก็เป็น แอล อี ดี แล้วนะคะ ที่มีข่าวว่าหายบ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันด้วยการ ล็อกอาติดล็อกฝาท้ายเพิ่มนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มาพร้อมกับกล้องหลังมีให้อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ในส่วนของนี่ กันชนอ่าเขาเรียกอะไรนะกันชนท้ายนะคะ ก็จะเป็นขั้นบันไดแบบนี้เลยโอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูรอบคันกันดีกว่า รอบคันก็จะหล่อประมาณนี้ ใหญ่ๆ สูงๆ ถึกๆ แบบนี้เลยนะคะ หล่อแบบไม่เกรงใจใคร แต่ถ้าอยากหล่อกว่านี้ก็ต้องเปลี่ยนแม็กเนาะสำหรับใครที่แบบชอบแนวซิ่งนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็รีวิวสั้นๆ ให้เพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็ใครที่สนใจรถนะคะ ตรงนี้สามารถทักมาปรึกษาได้มีทั้งแคปสี่ประตูตัวเตี้ยยกสูง มิวเอ็ก มีหมดเลยนะคะ อยากทราบโปรโมชั่นก็ทักมาได้เลยเนาะ โอเค วันนี้เล็กขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้เล็กด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ